วันนี้ก็จะเดินทางต่อนะครับผมตอนนี้ผมออกมาจากอำเภอวารินชำราบแล้วนะครับผมจะไป น้ำตก ห้วยหลวงนะครับที่อำเภอนาจรวยก็ห่างจากตรงนี้ประมาณสักประมาณแปดสิบกิโลน่าจะได้นะครับ ก็จากอำเภอวารินชำราบเนี่ยไปน้ำตกห้วยหลวงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับ ผมเลยว่า ไว้กินข้าวก่อนนะครับเพราะว่า น้ำมันรถหมดพอดี นะครับ ก็วันนี้นะครับพอเสร็จจากอุบลนะครับผมจะเข้าศรีสะเกษเลยนะครับเข้าไปที่ผาหมออีแดงแล้วก็ไปดูปราสาทเขาพระวิหารกันหน่อยนะครับผมโดบด้วย โอเลี้ยง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเดชอุดมนะครับเดี๋ยวจะเติมน้ำมันกันหน่อยนะครับเพราะเมื่อกี้เติมถังสำรองไปแล้วครับโอ้ยน้ำมันก็หมดบ่อยๆช่วงนี้นะครับจะไปอำเภอนาจรวยกันนะครับอีกสิบสามกิโลนะครับจะถึงปตท เดชอุดมนะครับจังหวัด อุบลราชธานีนะครับผมไป จากนี้นะครับถึงน้ำตกห้วยทองเอ้ยน้ำตกห้วยหลวง นะครับประมาณแปดสิบกิโลนะครับก็อยู่อำเภอนะครับนาจรวยมันจะเป็นอำเภอแบบล่างๆและติดกับอำเภอบุญทลิกนะครับตรงนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าตั้งแต่มาอุบลเนี่ยผมผ่านหลายจังหวัดมากๆนะครับแล้วเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากนะครับจังหวัดของอุบลเนี่ยนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นเอาเป็นจังหวัดที่แบบน่าจะใหญ่ๆติดอันดับประเทศแบบบนๆนะครับก็รู้สึกว่าอุบลน่าจะติดอันดับ สี่นะครับน่าจะเป็นอันดับสี่หรือห้านี่แหละนะของประเทศไทยนะครับจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดนะครับจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็คือโคราชนะครับนครราชสีมานะครับผมแล้วก็เชียงใหม่นะครับแล้วก็จังหวัดอะไรอีกไม่รู้ นะครับใหญ่มากจริงๆแล้วอุบลเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ด่านเยอะด้วย <laughs> ด่านตำรวจนี่แหละ เดี๋ยวเติมน้ำมันกันก่อนครับผมเดี๋ยวเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยก็เดินทางซัดกันยาวๆเลยครับเพราะว่าวันนี้ระยะทางของเราทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่ากิโลนะครับผมจะเข้าผาหมออีแดงแล้วก็ไปดูปราสาทเขาพระวิหารแล้วก็ไปไหว้ไปไปไหว้พระด้วยที่ที่วัดอ่าที่อำเภอภูสิงห์นะครับผมแล้วก็ผมจองกางเต็นท์กางเต็นท์ไว้แล้วนะครับที่อ่าภูเชือกวิวนะครับผม
ก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม โฟร์ ที Racing นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมขวดละหนึ่งร้อยปลายๆเท่านั้นจะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่ง Grab วิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม
อีกห้าสิบสองกิโล นะครับขับเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบร้อนอะไรนะครับวันนี้ เพราะว่ามีเวลาเยอะนะครับ แต่จาก ผามออีแดงนะครับไปไปวัดไปที่พักผมมันประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะไกล นะครับแต่ว่าดูแล้วเพราะว่าอ่าสถานที่สุดท้ายของเราที่เราจะเที่ยวเนี่ยก็คือวัดนะครับดูแล้วว่าถ้าออกจากผามออีแดงแบบไม่มืดพอไปถึงวัดถึงจะมืดหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วครับ เพราะที่พักอะไรเนี่ยจองเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่อำเภอนาจะหลวยน้ำตกห้วยหลวงครับผมตรงไปเลยอยู่ตัวเมืองนาจะหลวยแล้วครับผมอีกประมาณน่าจะ สิบยี่สิบกิโลยี่สิบกิโลนะครับก็จะถึงน้ำตกห้วยหลวงแล้วนะครับผมเพราะว่าป้ายน้ำตกห้วยหลวงนี่มีอยู่ เกือบตลอดทางเลยนะฮะ ตอนนี้เวลา ล่อไป สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วทำเก่งไม่ดู จี พี เอส เป็นไงล่ะขับเลยอีกแล้วเนี่ยอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย นะครับขี่เข้าไปเลย ภูจองนายอย National Park น้ำตกห้วยหลวงก็อยู่ทางนี้นะครับ แต่ทางจากเนี่ยที่จะไปผามอยแดงอ่ะก็เป็นทางแบบนี้เหมือนกันเลยผมดูดูแล้ว นะครับโอ้โห ทางถนนแบบนี้เสียเวลามากขับรถ เวลามาบอกเลยครับเพื่อนๆเผื่อเวลาเลยครับอย่าดูแต่กิโล นะครับดูถ้าดูแต่กิโลเนี่ย ไม่ไหวครับ เข้าไปได้เลยครับ น้ำตกห้วยหลวงกี่กิโลนะดูไม่ทัน แสดงว่าข้างหน้าต้องเก็บเงินครับเพราะเมื่อกี้มันมีป้ายด่านเก็บเงิน
Cause I'm great at that, oh. You cannot save me, 'cause I don't need saving.
ด่านเก็บค่าบริการ กี่บาทเนี่ย ครับ
หกสิบบาทครับ
หกสิบครับ
ครับผม
คนเยอะไหมครับวันนี้
ไม่เยอะเลยครับ
อืม
ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเยอะ
โอเคขอบคุณครับ ก็ค่าบริการนับหกสิบบาท อ๋อตรงนี้มีลานกางเต็นท์ด้วย แสดงว่าที่นี่ก็นอนได้นะครับ แสดงว่ามันก็เหมือนเหมือนกับผาชนะใดนะครับที่ผมเคยไปมาก็คือ ค่าเข้าอุทยานก็ประมาณนี้ครับ คนประมาณไอ้คนคนน่ะน่าจะคนน่าจะยี่สิบเอ้ยเอ้ยคนน่ะสี่สิบ คนสี่สิบครับแต่ว่ารถยี่สิบบาท นั่นแหละครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็ค่าเข้าอุทยานก็จะเสียตังค์หมดแล้วนะครับแต่จริงๆที่ผมจะไปเนี่ยผมจะไปน้ำตกนะครับ แต่ว่าถ้าเรามากางเต็นท์เนี่ยน่าอาจจะเสียตังค์เพิ่มนะครับที่ผาชนะใดเนี่ยก็อ่าค่ารถนะครับยี่สิบบาทมอเตอร์ไซค์นะยี่สิบบาทคนสี่สิบ คนสี่สิบครับแล้วก็ค่ากางเต็นท์สามสิบบาทก็รวมๆเก้าสิบบาทถ้วนๆครับ นะเขาบอกว่าคนไม่เยอะก็เดี๋ยวค่อยลองดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง ถึงแล้วครับน้ำตกห้วยหลวง หาที่จอดครับตอนนี้ ผมได้ที่จอดแล้วครับ ไม่มีคนเลย มันจะสนุกไหมวะเนี่ยไม่มีคน เราต้องจอดที่ล่มๆครับ ตรงนี้ไปเลย โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ กันนะจ๊ะ
มาครับตอนนี้ผมกำลังเดินลงไปที่น้ำตกห้วยหลวงนะ น้ำลึกสามเมตร โอเคนะครับก็ ตอนลงไม่ค่อยมีอะไรครับแต่ดูขาขึ้นครับ มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นทางชันนะครับ รุ่นน้องท้ามาครับบอกว่า ลงอ่ะง่าย ถ้าขึ้นอ่ะพี่เตรียมตัวเลย บอกว่าอย่าแบกของไม่เยอะผมมีกระเป๋าไปหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวลองดูนะอ่ะดูทางข้างหน้าดีกว่าทางลงน้ำตก นะเป็นปะ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ขั้น อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนที่เขาบอกกัน เป็นไงล่ะ สองร้อยเจ็ดสิบสามขั้นอุ้ย อย่าว่าได้ทางขึ้นเลยครับดูทางลงดีกว่าเพื่อนๆ <laughs> ดูทางลงดิ อืม โหดปะล่ะ ผมว่าแล้วทำไมเมื่อกี้เด็กที่เดินสวนขึ้นมาเห็นเหนื่อย ก็ทางลงประมาณนี้ครับลงไป นู่นครับดูด้านล่างด้วย นู่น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  ไปเราเดินดีกว่า
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough.
ไปครับผมมาถึงแล้วน้ำตกห้วยหลวงนะครับนู่น เกือบลื่นทรายไปครับเมื่อกี้ทีหนึ่ง ไม่มีคนเลย คือต้องมาเล่นคนเดียวใช่ไหม เออ ไปครับข้างล่างก็เป็นทราย อืม เออสวยสวยดีเท่ดีเขาบอกว่าน้ำตกนี้ห้ามเล่นเกินทุ่นตรงนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะลึกมันจะอันตรายแต่ถ้าแต่ถ้าเล่นในทุ่นนี่มันมันก็ต่ำไปไหมล่ะพี่ มันต่ำไปมันไม่ลึกเลยเนี่ยโอ้มีปลาด้วย นี่ไงปลาเต็มเลย มันจะตอดเราไหมวะเนี่ย
มาอะไรวะเนี่ย อืมนะครับ ก็ไม่น่าจะได้เล่นน้ำนะครับวันนี้ก็ น่าจะได้แค่นี้แต่ปลาก็มันก็ตอดอยู่นะแต่ว่า ผมมาเป็นเป็นแผลอยู่นะครับผมเลยไม่ค่อยอยากจะลงสักเท่าไหร่ นับยังไม่หายดี เอาไว้แค่นี้แหละนะครับ <laughs> ถือว่าได้มาเหยียบ น้ำตก ห้วยหลวงแล้วนะครับ นี่พอเราทางปุ๊บหนีหมดนะปั๊มวงแตก มันเยอะมากครับเนี่ยตัวตัวน้อยตัวน้อยตัวนิดเดียว นะครับตัวใหญ่ๆก็มีไม่รู้เรียกว่าปลาอะไรนะใครใครรู้ว่าเรียกปลาอะไรลงคอมเมนต์มากันหน่อย นะครับแต่พี่ก็บอกว่ากินได้กินได้นะครับปลาตัวนี้นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปได้เวลากลับกันแล้วครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้ผมกำลัง กลับแล้วนะครับ ไม่เล่นดีกว่าเพราะไม่มีคนเล่น อย่างผมเป็นคนกลัวกลัวปลาด้วยนะครับกลัวว่าปลามันจะมาตอดอะไรแบบเนี้ยคือ ก็เคยอยู่นะครับเคยไปให้ปลาตอดที่อำเภอขนอมนครศรีอยู่นะครับแต่ว่า รอบนี้มันแปลกๆไม่ค่อยอยากจะเล่นนะครับ ดูทางขึ้นนะ นี่มันจะเป็นชันแบบนี้เลยครับ ก็สองร้อยเจ็ดสิบสามขั้นครับ ตอนลงอ่ะแป๊บเดียว ตอนขึ้นมันต้องก้าวเยอะหน่อยนะครับ เริ่มเริ่มหอบแล้วผม นี่ ไปครับยาวๆ เก็บอาการให้ดีครับ <laughs> ไกลนึง หอบเหมือนหมายิกเลนเลย เฮ้ยไหนจริงไหนจริง นะครับมัน คือทางขึ้นมันเป็นมันชันครับ มันจะชันแบบ เราต้องก้าว <laughs> มันต้องก้าวแบบสูงๆนะครับซึ่งมันกินแรง เนี่ยเดินมาถึงแล้ว หอบเลยคราวนี้ขาอ่อนอีก อายคนไหมล่ะ
ออกจากอำเภอนาจรวยนะครับจะไปทางอำเภอน้ำยืนนะครับยังเป็นเขตอุบลอยู่ นะครับผมจะวิ่งไปผาหมออีแดงเลยนะครับจากนี้ออกไปน้ำยืนก่อนปตทน้ำยืนนะครับ สี่สิบกว่ากว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวจะแวะถ่ายรูประหว่างทางเรื่อยๆด้วยครับ อ่ะไปครับผม เดี๋ยวหาว่าลืมกันนะครับผมตอนนี้ก็ถ่ายรูปนะครับเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวออกไปจากนี่นะครับประมาณสี่สิบกิโลนะครับจะเติมน้ำมันแล้วก็จะ ยิงยาวๆเลยนะครับเพื่อไป อ่าปตท น้ำยืนอำเภอน้ำยืนนะครับอุบลนี่แหละน่าจะเป็นอำเภอสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเข้า ศรีสะเกษ ไปแล้วเด้อ
Blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song.
ตอนนี้ผมกำลังมุ่งสู่อำเภอกันทรลักษ์ กันทรลักษ์เออ อำเภอกันทรลักษ์กันทรลักษ์ผมไม่ได้ยินมาว่าพี่ก็บอกว่าอำเภอนี้จะแยกเป็นจังหวัด เร็วๆนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับผมใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเห็นว่า อำเภอกันทรละ อำเภอกันทรลักษ์อำเภอกันทละ อะไรวะอำเภอกันกันทรลักษ์เออจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเขาว่าเป็น อำเภอใหญ่มากอะไรแบบนี้ครับผมก็ฟังเขามานะผมไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับว่าเป็นยังไงใครใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าเขาจะแยกเป็นจังหวัดกันทรลักษ์จริงไหมอ่านะครับ ก็จากนี้นะครับถึงผาหมออีแดงก็ประมาณสี่สิบกิโลนะครับผมตอนนี้ขณะนี้เวลาบ่ายสองโมงห้านาทีนะครับ ก็คิดว่าเต็มที่อ้อย แต่คิดว่าเต็มที่เลยนะครับถึงที่พักนะครับ ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ประมาณหกโมงเย็นครับวันนี้ก็วันนี้ก็เดี่ยวๆเหมือนเดิมครับ ไม่รีบ เรื่อยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ขับรถให้มีความสุขครับจะได้ไม่เครียดมันเป็นทริคของผมครับโอเค ถึงด่านเก็บ ค่าค่าผ่านทางครับของ ของพระวิหารครับ เดี๋ยวเราดูว่าเขาเรียกไหม
ได้ครับ อ่า
ครับผม
ไปเที่ยวปะครับ
ติดต่อกางเต็นท์หรือไปเที่ยวคะ
หรือกางเต็นท์ปะครับ
เออไปไอ้นี่ครับผามอครับ
เที่ยว
ครับ เท่าไหร่ครับ
หนึ่งคนหนึ่งท่านหกสิบบาทค่ะ แต่นี่มันต้องมันต้องเอาเงินเขาอะดิ
นี่ครับ ขอบคุณครับ
เขาคือ
วันนี้โดนไปสองอุทยานร้อยยี่แล้วผมโอ้ ไปทำไมวะเนี่ย ผมว่าคนโอ้ เอ้ยเดินดีๆเดี๋ยววะ ผมว่า ค่อนข้างที่จะแพงครับ โอ้จังมาเถอะนานๆทีแล้วกัน เพราะว่าพวกผามออีแดงอะไรพวกนี้มันก็เป็นเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะครับเออประมาณนั้นแหละเพราะว่าเขาถามเราแล้วว่าเราจะไปไหนเออนะครับ เหมือนตอนขึ้นดอยอินทนนท์นั่นแหละมันจะมีด่านด่านผ่านทางครับเราเรา เราสามารถตอบเขาได้สองแบบเขาจะถามว่าเราไปไหนถ้าเราบอกว่าขึ้นดอยอินทนนท์เราจะเสียตังค์แต่ถ้าเราบอกว่าเราจะไปอำเภอผมจำชื่ออำเภอไม่ได้นะครับที่ที่พอขึ้นด่านผ่านทางแล้วก็มันจะไปลงทางนู้นครับมันจะไปลงทางอีกอีกทางหนึ่งเลยนะครับถ้าสมมติเราบอกว่าเราไปทางนั้นอ่ะ เออบอกบอกเขาว่า เรา เราจะไปอำเภอนู้นอำเภอที่เออจำชื่ออำเภอไม่ได้แล้วกันเดี๋ยวผมขึ้นให้ที่คำคำนี้แล้วกันอ่าทำคำบรรยายแล้วกันว่าถ้าเราไปอำเภอนี้เราจะไม่เสียตังค์สมมติว่าถ้าเรามาจากอำเภอนู้นเอ่ออำเภอน่ะขึ้นขึ้นชื่ออีกที นะครับเพื่อที่จะอ่า พอเรามาจากอำเภอนู้นนะนะครับเราสามารถขึ้นดอยอินทนนท์ได้เลยนะครับเพราะว่าพอเรามาจากอำเภอนั้นเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อขึ้นดอยอินทนนท์ข้างบนแต่ถ้าเราลงด้านล่างนะครับก็ มันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าวันนั้นคือผมปีที่แล้วผมขึ้นกับพี่หยองนะครับขึ้นข้างบนเขาถามว่าไปไหนผมบอกว่าขึ้นดอยอินทนนท์อ่าเพราะว่าถ้าขึ้นดอยอินทนนท์ก็เสียตังค์อ่าถ้าเราว่าไปอำเภอนั่นอ้าวขึ้นชื่ออีกทีหนึ่งก็บอกว่าก็จะไม่เสียตังค์นะครับผมก็เอาไม่เป็นไร นะครับตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่ อ่าตะเข็บชายแดนเลยนะครับของกัมพูชาโอ้ โอ้โหไม่เห็นเอาแต่พูดไงเป็นไงล่ะ นะครับ อันนี้คือครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ผมมาเห็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรประเทศกัมพูชานะครับเพราะว่าชีวิตนี้ที่เห็นมาแล้วนะครับมีพม่าอ่าในอันนี้อันนี้เข้าไปมั่วๆไม่ได้นะครับเมื่อกี้มันเป็นด่านปฏิบัติการทางไปกัมพูชานะครับ ผมผมเห็นประเทศพม่ามาแล้วนะครับเห็นประเทศลาวมาแล้วแล้วก็เข้าไปแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็มาเลก็เคยเห็นแล้วนะครับผมแล้วก็ อ่ากัมพูชานะครับผม เห็นวันนี้แหละ เออนะครับเห็นไหมเราถ้าสังเกตเราดูในกล้องนับเราจะเห็นเส้นที่เป็นดำนะครับก็คือเส้นแบ่งระหว่างประเทศไทยกับประเทศ กัมพูชานะครับหรือประเทศเขมรนั่นเองนะครับ อีก ห้าจุดเจ็ด กิโลนะครับถึงจะถึง ข้างบนนะครับเสียดายนะครับจริงๆอ่ะเขาพระวิหารมันเป็นของเรานะครับตอนที่รบสมัยนั้นอ่ะคือฝั่งเราชนะนะครับแต่ว่าแพ้แพ้ศาลโลก ผมจำเรื่องราวรายละเอียดไม่ได้นะครับเคยเรียนหนังสือมานะครับก็คือว่าเหมือนประมาณว่าพอเราเข้าไปในเข้าเขาวิหารอ่ะแล้วมันแบบเหมือนมันยื่นออกไปแล้วมันบอกว่าตรงนั้นมันเป็นของกัมพูชาแล้วอะไรประมาณนี้ผมผมจำไม่ได้นะใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับของอ่าเขาพระวิหารนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะว่ามันต้องไปทางกัมพูชานะครับแต่ว่าทางเข้าอยู่ฝั่งไทยนะงงไหมเออผมก็งงเหมือนกัน พอขึ้นมาข้างบนนะครับเราขึ้นมาทางนั้นใช่ไหมเราเลี้ยวซ้ายมานะครับจะเห็นป้ายอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับประเทศไทย นะครับแต่ว่าผมจะขึ้นไปข้างบนครับเดี๋ยว ขึ้นไปเลยครับหนึ่งกิโล นะครับ จริงๆอ่ะถ้าผมพาเจ้าถิ่นของศรีสะเกษมาเนี่ยเขาจะได้อธิบายให้ผมด้วยไงนะครับเพราะว่าเราเป็นแค่นักท่องเที่ยวไงเราไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับเราเลยไม่รู้นะความเป็นมาและละเอียดอะไรพวกนั้นหรอกนะเว้นแต่ว่าเราศึกษา ดูไปอ่านในเว็บอะไรมาแบบเนี้ยอ่าเราถึงจะรู้นะครับผม น่าจะจอดรถโอ้ยจอดตรงนี้แหละโอเคนะผมก็สอบถามพี่ๆเขาดูแล้วนะครับว่าตรงนี้คือป่าโมยีแดงนะครับผมแล้วก็ส่วนเขาพระวิหารนะครับเราไม่สามารถที่จะ เข้าไปได้นะครับ ถ้าจะเข้าต้องไปเข้าที่ กัมพูชานะครับ นี่ดูว่าผมอยากให้เพื่อนๆหันไปดูมากเลยเอาหนึ่งสองสาม นี่ดูครับความกว้าง นับนี่คือเขมรหมดเลยนะครับ นี่หมู่บ้าน เห็นไหมเห็นไหมสูงนี่โอ้ อืม เขาบอกว่าสามารถส่องกล้องทางไกลได้นะครับแต่ว่าต้องขึ้นไปข้างบน นะผมว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนแต่ว่าผมจะเดินดู ข้างล่างตรงนี้ก่อนนะผามออีแดงก็คือตรงนี้แหละ นะมันจะมีร้านกาแฟสดอยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้น่าจะจัดงานแน่เลย มีลิงด้วยนะครับ เดินดูบรรยากาศรอบๆครับ รู้สึกวันนี้เสียตั้งหลายบาท ค่าน้ำมันวันนี้ประมาณสามสี่ร้อยแล้วแล้วก็โดนค่าอุทยานอีกร้อยกว่าบาท นะครับ ยังไม่รวมกินข้าวอีกห้าสิบบาท ต้องมีหนึ่งพันอ่ะวันนี้เออค่าจองเต็นท์ที่พักอีกร้อยหนึ่งนะครับ ไปดูกันรอบๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับตรงที่ดูเขาพระวิหารนะครับผม เนี่ยป้ายผามออีแดงนะครับสถูปคู่ เราขึ้นไปกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป ผมอยู่ที่สถูปคู่นะครับตอนนี้ทางเดินมาเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ เดินยากนะครับผมก็เมื่อกี้นะครับจะมีทัวร์ของคนที่ผู้สูงอายุนะครับเขาเดินมา ก็ผมอาจยังเดินเหนื่อยเลยผมว่าเขาน่าจะเดินลำบากแน่ นะครับทางนี้เดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวถ่ายให้ดู นะครับ นี่นี่นะครับสถูปคู่ double สถูป อ่านะครับเป็นศิลปะแบบปาปวนปาปวน นะครับเดี๋ยวเราจะไปส่องกล้องทางไกลกันใครจะเดินลงมาที่สถูปคู่นะครับผมแนะนำให้มากันสักสองคนสามคนเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าถ้ามาคนเดียวเนี่ยมันมันเปี่ยวนะครับทางนี้มันน่ากลัวด้วยแล้วก็ทางมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับใครพาคนแก่อะไรมานี่ก็จะเดินยากหน่อยนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นแหลมๆป่ะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดู โอ้ซูมมากมองไม่เห็นนี่นี่นี่ อ่าไม่ชัดละ นี่นี่เห็นไหมแหลมๆเห็นไหม อ่าแหลมๆนะเออนั่นแหละนั่นคือ ปราสาทเขาพระวิหารครับเห็นแค่นั้นแหละ นะครับ ถ้าให้ดูก็อยู่ประมาณ ซูม อ่ะซูมครับ เอส ยี่สิบสามต้องเข้าแล้วครับ เนี่ยเห็นแค่นี้ครับ นั่นแหละครับเห็นแค่นั้นแหละเพราะว่า จะเห็นเป็นยอดๆนะครับถ้าหาโทรศัพท์ที่แบบซูมไกลๆได้เนี่ยก็ จะเห็นเลยนะครับ ก็จังหวะนี้เดินกลับก่อน นะครับ เหนื่อยแล้วนะครับ เหงื่อแตกหมด แต่ว่าไอ้ตรงที่เดินเป็นสถูปคู่นะครับแนะนำให้มากันสองคนขึ้นไปดีกว่านะครับเพราะว่า มันวังเวงมันวังเวงมันน่ากลัวครับเดินคนเดียว นะผมเดินมาแล้วเมื่อกี้ก็กลัวๆเหมือนกันคือ มันมีสัตว์แบบขยับตลอดเวลาขยับตึ๊ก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 เราก็เป็นคนขี้ระแวงไงเราก็เออซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเราก็กลัวนะครับประมาณนั้นแหละ
I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, cause I'm great at that, oh.
Cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here.
เข้ามาแล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่อำเภอภูสิงห์แล้ว นะครับนู่นเห็นวัดแต่ไกลแล้ว น่าจะใช่แหละ ไหนเดี๋ยวเข้าทางไหนวะ นี่ไง วัดไผ่พัฒนา เข้าทางไหนอะ เข้าไปเลยครับ โอ้ยวัดใหญ่จัง
I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
สัญญาณไม่มีเลยครับ สัญญาณไม่มีมาประมาณยี่สิบกิโลแล้วครับ แล้วเงินสดผมก็หมดด้วย แล้วผมจะ กินข้าวไงวันนี้ เดี๋ยวต้องขอ Wi-Fi ที่ที่พักแล้วแหละผมว่า พอเข้าไม่ได้แน่ครับ ไม่มีสัญญาณเลยผมพยายามเปิดหาหลายทีแล้ว อ่ะถึงแล้วใช่ไหมภูเชือกวิว ถูกป่ะ ก็น่าจะใช่เลยเนาะ เอาลงไป
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy.
ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับตื่นมาก็จริงๆมันอยู่ได้จนประมาณช่วงบ่ายสองเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็ตื่นมาแล้วนะครับตอนเช้ารอบนึงก็มาดูบรรยากาศอะไรประมาณนี้คือเต็นท์ข้างๆก็มันเต็มนะครับคือที่นี่ถ้าจะมานะครับคุณต้อง จองเท่านั้นนะครับถึงจะมาได้นะครับก็คือตรงที่ผมนอนตรงนี้ก็มูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ ล่มนะครับไอเขาเรียกอะไรไฟชีทเนี่ยก็อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับคือเราจะไม่เอาก็ได้นะครับแต่ถ้าเอาก็คือเป็นทั้งหมดสองร้อยบาทนะครับ ก็เนี่ยก็คือเต็นท์พวกนี้เขาก็มีบริการให้เช่าเหมือนกันนะครับที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็คือวันนี้น้ำยังไม่ขึ้นนะครับ น้ำก็คือยังลดอยู่แต่ถ้าขึ้นเนี่ยคือตรงที่เพื่อนๆเห็นตรงที่เป็นไม้ตรงนี้คือจะจมหมดเลยนะเห็นไหมมันจะมีทางลงอยู่นะครับถ้าขึ้นมากกว่านั้นนะครับมันจะจมหมดเลยแต่ถ้าถ้าน้ำลดอ่ะคือจะเห็นตรงนั้นจะเดินลงไปได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้น้ำมันยังอยู่ประมาณกลางๆนะครับเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือน้าเขาบอกว่าถ้ามันขึ้นเนี่ยมันจะจมถึงหญ้าตรงนี้หมดเลยนะครับก็บรรยากาศดีนะครับกลางคืนเงียบสงบดีนะครับมันจะมีเวลานะครับของที่พักที่นี่ นะครับก็หลังห้าทุ่มนะครับก็งดใช้เสียงนะครับนี่เต็นท์ข้างๆนี่ก็คือจัดเต็มเลยครับเมื่อคืน นี่ นะครับก็ส่วนตัวสบายนะครับเพราะเดี๋ยวสักพักนะครับเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางต่อ แล้ว
Like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, cause I'm great at that, oh.
หลังจากเก็บเต็นท์เสร็จนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไป จังหวัดต่อไปนะครับก็คือจังหวัดสุดท้ายนะครับเป็นจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นจังหวัดของภาคอีสานจังหวัดสุดท้ายและที่ผมยังไม่ได้ไปนะครับก็นี่บรรยากาศเลยประมาณสายๆนะครับประมาณสิบโมงนี่แหละนะครับถ้ายังจำไม่ผิดนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสบายครับ ไฟครบหมดนะครับที่นี่
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half.